สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงเบื้องหลังการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์หลังจากที่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีพระสงฆ์ที่เข้าข่ายการเสนอชื่อเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ จำนวน สาม รูป คือสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญโญ ปริยัติธรรม เก้า ประโยค วัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด อุปสมบทเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถือว่าอาวุโสอันดับหนึ่ง สอง สมเด็จพระมหามุนีวงศ์อัมพรอัมพโล ปริยัติธรรม หก ประโยค วัดลาดบพิตร ท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ อุปสมบทเมื่อ เก้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สถาปนาเป็นสมเด็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี่คือสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญโญ สาม สมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพรหมคุตโต ปริยัติธรรม เก้า ประโยค วัดบวรนิเวศวิหาร ท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า อุปสมบทเมื่อ แปด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สถาปนาเป็นสมเด็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปีเดียวกับสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ และสุดท้ายวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็สถาปนาสมเด็จพระมหามุนีวงศ์เป็นสมเด็จพระอริยวงศาตญาณ เป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ แห่งราชวงศ์จักรีนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ